หมูกรอบอร่อยทำง่ายไม่ยาก
เริ่มจากนำหมูสามชั้นนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ถ้ามีขนก็ขูดขนออกนะคะ
เสร็จแล้วบั้งตรงหนังหมูสามชั้นนะคะหนังหมูเสร็จแล้วนะคะนำหมูสามชั้นของเราค่ะ
บั้ง
ไปแช่ในน้ำส้มสายชู
แช่ทิ้งไว้ ยี่สิบนาที
จากนั้นซับน้ำส้มสายชูให้
แห้ง
ทาเกลือป่นให้ทั่วทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วพักไว้สัก สิบ นาทีค่ะสิบ
ครบ
นาทีแล้วเราก็มาซับหมูสามชั้นให้แห้งค่ะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกัน
เตรียม
หม้อทอดไร้น้ำมันของแอดวันนี้นะคะ แอดใช้ gaabor ขนาด
ค่ะ
หกจุดห้า ลิตรนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นทั้งแผ่นได้สบายเลยแรกนะคะ
รอบ
เอาหมูสามชั้นเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน โดยเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะไฟ
ใช้
หนึ่งร้อย องศา สามสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วกลับด้านค่ะนี้ใช้ไฟ
รอบ
สองร้อย องศา สิบ นาทีเวลาแล้วดึงมากลับด้านค่ะ
ครบ
รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะไฟ
ใช้
สองร้อย องศา สิบห้า นาทีค่ะ
นี้
หมูกรอบของเรานะคะ สวยสวยน่ากินมากๆเลยค่ะข้างในของเรานะคะ
เนื้อหมูกรอบ
ฉ่ำๆเลยค่ะ ไม่แห้ง หนังกรอบ เนื้อนุ่ม
ลองทำกันดูนะ